สามศูนย์หกก็ห้าสามศูนย์มันอยู่ใกล้กันมันมีจุ่มนี่แหละมีสามศูนย์กับเก้าศูนย์หกศูนย์กับแปดศูนย์อยู่จุ่มกัน มันก็เลยออกสามศูนย์
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับผม เอาวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง ปู่ 578 ครับผมเนาะเลขปู่นิมิตฝันอ่าสีมาคือเก่าบ่พี่น้องเนาะสำหรับใครที่รอเลขขันน้ำมนต์เนาะพี่น้อง ปูประกบคู่ให้เรียบร้อยแล้วเนาะสิเป็นตัวใด นิมิตตัวใดอย่าพลาดไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันครับ
ศูนย์ละ
อืม
จุ่มนั่นละเพิ่นก็ว่าระว่างศูนย์
ค่ะเอามาเลยพี่น้องขันน้ำมนต์นี่นี่
สามบนสามล่าง มันเด็กเข้าประกบให้อีหลีละกันสามศูนย์เห็นบ่มีอยู่ในนี่พ่อแม่นบ่นั่น
สามศูนย์ติปู
จับสามบนสามล่างเลยวันนี้ก็ศูนย์เนี่ยก็ระวังดีๆเลข
จะมาอีกไหมศูนย์
หรือมันจะเป็นศูนย์สามห้าหรือสามห้าศูนย์จับดีๆสองน่ะบ่มีในการน้ำมันต์
โอ้ตัวตัวเก้าเนี่ยมันศูนย์สามห้า ศูนย์สามห้ามันก็ตัวเดิม
อืมสามห้าเนี่ยมันเลยเขากับตัวนี้เฮ็ดไปคันน้ำมันต์มากเมื่อเช้าเนี่ย
อืม
อื
โอ้เพิ่งมาเมื่อเช้านี้ค่ะน้ำมนต์พี่น้อง
ม
FC
เอาครับผมนะ
วิ่งสามบนสามล่าง
สามบนสามล่าง
ถ้าจะวิ่งวิ่งสามบนสามล่างไปเลย
อืมนี่สามบนสามล่าง
อ่ะ
ขันมันออกด้วยกันก็คือสูตรนั้นเราว่าได้หัวตัวเดียวว่าหันไปล่างมันได้ได้สามตัวเดียว
อืม
สามดูนกับสามสามมันว่าเขียนไว้ผันมีอยู่ขันน้ำมันต์ผันมาผันมีอยู่บัดนี้
เออขันน้ำมนต์เพิ่งมาเนาะปูเนาะ
มาเออ
ขันน้ำมนต์มาเมื่อเช้านี่
อาจจะ ออกสะเทือนแล้วไปออกตะลางก็เป็นได้เด้สามศูนย์
เอ
อื
นั่นบ่ล่ะมันเป็นได้
อ
ม
เด้
อันนี้มากแล้วละปูนี่
มันบ่มีสอง
อืม
เอามาสองสิมาบนเนาะ
อืม
งวดก่อนก็บ่มีสอง
เอาครับผมเนาะ
จะมาบนไหม
มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางปู่ 578ด้วยพี่น้องเด้อเนาะมา
ห้าศูนย์คือใกล้กันแท้มันจะตัวเก่าก็สมอง
ด่วนๆครับผม
ปูวนแต่ตัวเก่าอยู่นี่เนาะปู
อ่าเลขขันน้ำมนต์งวดที่แล้วมีคนตีห้าสามศูนย์
เออ
เนาะ
สามห้าศูนย์แปดห้าศูนย์บ่
เลข ครับผม
เออ
อ่า
อ่าเขาเจ้าตีเขาเจ้าว่ารอขัน
เลข
เลขขันน้ำมนต์ปู่
มันออกสามห้าศูนย์ อาจจะสลับกันก็ได้นะ
เออ
สลับกันเอาสามห้าศูนย์มาสลับกันออก
อืม
อืมก็บ่ได้ผิดผู้ใด
ครับผม
อืม อืมออกได้คือเก่า
เอาพี่น้องเนาะสำหรับงวดนี้มาแล้วล่าสุด
เพิ่นจับให้นี่
โอ้พจับคู่ให้มาด้วย
เออ ที่แรกหลายหลายๆงวดแล้วบ่ได้ถามเขา
ครับผม
บ่ได้ถามเพราะว่ามีจับคู่มาบ่มี
โอ
สามตั้ วบนสามตัวอะจับสามตัวเคยเข้าล่างบนเนาะ
ครับผม
สองตัวตัดเอาเคยเข้าล่างบนนี่จับมา
อื มเอางวดนี้จับคู่ให้มาพร้อมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะกับนี่เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้าโอ้
อัน
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันบ่ทุ่มเนี่ยอันบ่ขึ้นว่า
ครับผมเกิดว่าหายากแล้วละพี่น้อง
โอ้ย
อืม
นี่แหละมันจับให้ มันอาจจะออก
นะ
ไปศูนย์สามก็ได้
ครับ
ไปศูนย์สี่ก็ได้ ไปศูนย์ห้าหรือว่าห้าศูนย์หรือว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็ได้
อืม
หรือว่าสามศูนย์ศูนย์สามก็ได้ตัดเลนเอา
อื มเอาก็พิจารณาดูด้วย
สามตัวนี้ไปรัฐบาลว่าได้หรอก
หืม
เขากับเลขรหัส พระเจ้าแผ่นดินบัด
โอ
เอาเลขมงค้ล
เลขมงคล
เป็นเลขมงคลนะพี่น้องเด้อเอาขันน้ำมนต์ผู้ใดอยากเบิ่งคักๆก็แค
อืม
รหัสบรรจงจำตัวของเพิ่นน่ะ
ปหน้าจอเอา
ค่ะ
แคป
แม่นเบัดเลย
แคปหน้าจอเอาผู้ใดอยากอ่าเอาไปเบิ่งคักๆก็ได้เนาะแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อขันน้ำมนต์เนาะ
ค่ะ อืม
อ่า แต่ว่างวดนี้บ่ต้องมาเถียงกันยาก
อืม
เพิ่นจับคู่ให้มาพร้อมเลย
จับสามตัว
อ่า ถือว่า อ่า นั่นเลย
จับสามตัวมาเลย
เนาะ อ่า เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
สามบนสามล่างติปู
โอ้ปูคำนวณต่องวดเนาะ
มักร้อยบนพูนมักแบบนี้เรียกบนมักตัวเดียว
ฮะ เอาส่วนตัวปูส่วนตัวปู
มักคู่เดียว มักหนึ่งสามห้า
อื
สาม
ม
สามห้านี่มักเท่านี้ละ
อืม อืม อ่า ส่วนตัวหนึ่งสามห้าสามสามห้าอืม
สามสิมาทั้งบนทั้งล่างคือปู
ครับผม เนาะปูให้มาต่องวดก็คือสามสามล่างสามบนเนาะก็คือ
ศูนย์สามมันมีสิทธิ์มาได้ศูนย์ห้าก็มาได้
อืม
มันได้คันน้ำมนต์
ครับผม
เรียกตัวเก่าน่ะ
อืม
อย่างเรียกตัวเก่ามา
อืม โอ้งวดนี้สิยังมือเกิดคักแต่ปูอืม
อืมตัวบักใหญ่เลยแหล้ว
อืม เอาขันน้ำมนต์
เอฟซีก็รอคันน้ำมนต์น่ะ
ขันน้ำมนต์ปู่
ค่ะ
578 พี่น้องเนาะเนาะงวดประจำวันที่
สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดเด้อมันเขียนผิดซื่อๆ
สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดครับผมเนาะ
อืมหมวดสิมานี่ล่ะ
อ่าเอาไปพิจารณาดูเนาะใครอยากมีโชคมีหมันเนาะโอ้อยู่ใกล้กันแปดห้าศูนย์ที่มันมีละปู อืมปู
แปดห้า
อยู่ใกล้ๆแปดห้าศูนย์นี่
<laughs> บางหันมันเอียงกับเปลี่ยนอาชุมบ่ออกเนาะ
อันนี้แม่ปูแปดห้าศูนย์อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่
ว้ายมันใกล้กันออกได้เด้อ
ฮะ เอาเลขปูฝันกับมาดออกอยู่นี่
บ่บ่ท่านออกเอียงกับฟังงวดแล้วว่าแปด
แปดศูนย์
เออแปดศูนย์บ่ท่านออก
เออแปดศูนย์กับแปดสอง
บ่ท่านออก
ว้ายสิบ่มากงวดนี่บ่ปู
มันมีได้ครับน้ำมนต์น่ะ
เออ นี่เห็นบ่นี่โอ้ยเห็นบ่ว่าหันปูฝันยังออก
สามศูนย์กับศูนย์ห้าออกสามงวดเนาะ
ครับผม นั่น
ขันสมมุติมันมาออกอีกได้บ่เนี่ย
ว้าย
สามศูนย์ห้าห้าสามศูนย์ผู้ง่ายหลังอะออกตัวเก่าแล้วออกกาก
อ่า อืม
อ่าล็อกอีกแล้วนั่นน่ะ
เอาพี่น้องเอ้ยแปดห้าศูนย์
ออกตัวเก่าเนี่ยบ่บ่ถือได้คนบ่ถือ
บ่
คันออกตัวเก่าเด้
อืม
สมมุติมันออกไปว่าหันก็คือสามห้าออกห้า
บ่ถือ เออ เออ
สามศูนย์
เออ
แล้วที่มาออกห้าศูนย์สามเรียกว่า
เออ เออสาม
สามศูนย์ห้าก็ออกได้คือกัน
อ่า ออกได้ออกได้ เพราะว่าเลขมันหมุนมันมีโอกาสออกได้หมดสุดโตด้วยพี่น้องเด้อเนาะ
ล่างสามบนสามนะจับดีๆ
อ่า
จับสามบนสามล่างในขันน้ำมนต์ยิงใส่เลย้
โอ เน้นสาม
เลิก
อืม โอ้
จับสามบนเลยสามกับสามบนสามล่าง จับอยู่ในหันละมากสามยังก็จับใส่ขึ้นอยู่กับดวงคน
จ้าปู
ครับ
เพราะว่าบ่จับให้เพราะว่าขึ้นอยู่กับดวง
อ่าขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาพี่น้องเนาะเอาไปพิจารณาเบิ่ง
มันคือเฮี้ยงกันดีแต่ละห้าศูนย์ตำ
ได้บ่
เฮี้ยงกันล่องท่องแต่ห้าศูนย์
เออ หาศูนย์คู่
มันจะออกอีดีออกอีกบ่
คู่กันเลยล่ะ
ออกศูนย์สามแล้วมาออกตัวหน้าบ่ไปไสมาไสมีแต่ศูนย์
อืม อืมสามก็มี
ศูนย์หมดปี
เก้าก็มีห้าก็มีศูนย์ก็มี แต่ว่าหาศูนย์นี่งามขนาดเลยพี่น้อง เนาะถือว่างามเลยแหละ อ่าแคปหน้าจอใครที่อยู่ในไลฟ์สดครับผม
อืม
เนาะ
คันมันเขาได้เลขคำนวณมันก็ตัวนั้นแล้วล่ะ
อ่าเนาะ
สามศูนย์แหละจ้ะ
สามศูนย์ให้มาแตะตองวดพุ่นอ่า
อ๋อแคปหน้าจอ
เอาให้เฮงปังๆนะคะ
แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะเอาใครที่รอเลขขันน้ำมนต์ปู่ 578 ครับผม
อาหาปูบ่
เนาะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าอ่าเพิ่นก็จับมาให้แล้วล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อ่าสำหรับอ่าตัวนี้เนาะชุดนี้เนาะที่เพิ่นจับมาให้
โชเฟอร์พาไปหาหมอ
โอ้ปูเอามารบกวนปูประมาณนี้เพราะว่าปูอ่า
จ้าปู อ่า สิไปสว่าง
พบ อ่านัดแพทย์ไว้พี่น้อง
พบแพทย์
เนาะนัดพบแพทย์ไว้
จ้าปู
เนาะก็
เห็นไหมล่ะพ่อ
FC ก็
จ้าเพิ่นบอกอยู่
ขอให้มีโชคมีหมานำกันเด้อพี่น้องเด้อเกือบมาประท่านปู
อ่า อ่าปู่ว่าเกือบมากพระท่าน
เนาะ อ่าปูว่าเพิ่งได้มาเมื่อเช้าล่าสุดเลยพี่น้องสดสดร้อนร้อนๆเนาะเอาก็ขอให้มีโชคมีหมานำกัน
ท่านขันน้ำมนต์ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ทางช่อง
เอาเอาเนาะปูให้มากะเรื่องความฝันปูกะ
อืม ความฝัน
ผู้ใดอยากตามก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เนาะแปดศูนย์กับแปดสอง
อืม
เนาะใครอยากตามก็ได้ครับผมเนาะขอ ให้ FC ทุกคนมีโชคมีหมานำกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะแล้วก็จังรอ
แปดศูนย์กับแปดสอง อืม อ่ะ
EP ต่อไปเนาะ
ค่ะ เห็ดปูไป อันนี้ค่ารถน้ำมันรถปูไปโรงพยาบาล
เอาส่งค่ารถ
โรงพยาบาลรถปู
อ่าค่าน้ำมันปู
ไปโรงพยาบาล
เออ
หาหมอ
จ้า
เออว่าได้เลย
ปูจะไปหาหมอ
อ่าปูสุขภาพบ่ดีไปได้แล้วพี่น้องเนาะ
ค่ะ จ้าปู
เอาขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผม อืม
จ้า
ลูกให้เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะก็เลย เอ้า
เอาเลขเลขขันน้ำมนต์ครับผมในใครที่รอเนาะ
พี่น้อง ค่ะที่ถามกันเข้ามาเยอะ
อ่าเลขขันน้ำมนต์ครับผม
ค่ะ
เอาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางขันน้ำมนต์ปู่
ค่ะ ค่ะ
578เขาเจ้าจับคู่มาให้พร้อม
อืม อ่า จับคู่
เนาะ ก็เก้าสามศูนย์
ค่ะ
เก้าสี่ศูนย์
ค่ะ
เก้าเออเก้าเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้า
ค่ะ
เอาเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ห้าพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลาย
ค่ะ อืม
เนาะกะเขาเจ้าจับคู่มาให้กะอย่าลืมตัดเนาะ
อืม
ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าและกะศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อืม จ้ะ
แค่นี้เนาะใครที่ตามเนาะใครที่รอ
ค่ะ
ตามกันมาเยอะ
ค่ะ
อ่าตามนั้นครับผมเนาะแต่ว่านั่นนี่ก็เมืองเกิงได้พี่น้องเด้อนั่นนี่
อืม
เห็นชัดชัดๆเด้อพัจว่าออกมาแล้วเว้นเนาะ
ให้เบิ่งเอา ให้ดูเอา ให้พิจารณาดูเขาเจ้ากระจับคู่ให้อยู่เนาะ
อ่าให้เอาไปพิจารณาเบิ่งเอา อ่า
เอาตามนั้นแหล้วพี่น้อง
อ่า ครับผมเนาะ
นะคะ
เอาขอให้มีโชคมีหมาน้ำกันครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ